I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game Grim Soul Survival นะครับผม เปิดมาก็โดนหนูขโมยอีกแล้วนะ เฮ้ย ให้อาหารไปทุกวันก็ยังโดนน้องหนูขโมยทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีก็น่าจะไปฟาร์มของเช่นเคยอะ ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าตอนนี้ผมอยากทำให้เลเวลของผมมันไปถึง55 สักทีนะครับ พอเรามีกระเป๋าเลเวล2อะมันจะทำอะไรได้สะดวกมากยิ่งขึ้นไง เมื่อวานเราไปลานประลองมาแล้วเนาะ มี quest ใหม่มาครับ ให้ทำกำแพงรั้ว 20 อันนะ ก็คือกำแพงหนามนั่นแหละ แล้วก็มีอะไรอะกำแพงที่แข็งแรง อ๋อ หมดแล้ว ได้รับของครับ สรุปก็คือต้องคราฟรั้วหนามอีก 20 อันนะ แล้วปัญหาคืออะไร ปัญหาคือกำแพงบ้านของผมล้อมรอบไปหมดแล้ว <laughs> แล้วจะเอารั้วหนามมากันอะไรกันตัวเองออกแบบนี้อะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน รู้สึกว่ามันสามารถยกไปตั้งใหม่ได้ใช่ไหม อาจจะต้องทำลายกำแพงสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของกำแพงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ขอจัดของแป๊บหนึ่งนะทุกคน คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่า เจ็บคอ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะครับ เจ็บคอ เจ็บคอในที่นี้คือเจ็บคอจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอพักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเป็นพักๆนะครับ ตามสภาพตัวเองที่มีนะตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะ ทั้งที่เนื้อเรื่องไม่ค่อยได้กระเตื้องเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่แม้ว่าจะน้อยนิดก็ตามนะ อ่ะ โอเค ดูก่อนนิดนึง ก็เดี๋ยวขอผมจัดของแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ ค่ายเทวทูตเลือดนะ เพราะว่าเราจะเอาศิลาสีส้มเนี่ยนะ ไปให้กับเซบาสเตียนครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อยากได้ แผนที่กล่องเล็กนะครับของฟอร์ชเคนนะ เอาจริงๆนะหนูเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญที่สุดในเกมนี้แหละ ขโมยของเก่งจริงนะ ก็ทุกครั้งที่จะไปฟาร์มนะครับผมก็ไม่ใส่ชุดอะไรไปเลยอะ อย่างน้อยๆถ้าเราตายก็ของที่หายไปมันก็ไม่ใช่ชุดอะนะ เอ๊ะข้างล่าง ยังไม่ได้ทำการขยายอะไรเลย <laughs> ถ้าเรามีม้าก็คงดีนะ น่าจะ ไปฟาร์มของได้เยอะขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสร้างกำแพงน้ำเท่าที่เราจะสร้างได้ก่อนนะ ถ้าเราโดนหนามตัวเองเราเลือดเราจะลดไหมทุกคน <laughs> ไม่กล้า ต้องคราฟอีกเยอะเลยครับ ให้ได้ 20 อัน quest ในเรื่องถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่าไอ้วัตถุดิบหลักในการ craft เจ้า รั้วหนามเนี่ยน่าจะต้องใช้อีกเยอะ คือผมต้องหาอีกเยอะเลยอะ ดังนั้นเนี่ยผมว่าผมไป เก็บเลเวลก่อนดีกว่า เพื่อที่จะให้ได้เลเวล 55 นะ จากนั้นเราจะได้ไปเก็บของที่มันสามารถเอามา craft เป็น รั้วหนามเหล็กได้นะครับ สวัสดีเซบาสเตียน เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะนายก็จะจากเราไปอีกแล้วนะ โอเควันนี้เราเอาของมาให้นะครับแล้วก็ทำอาหารเช่นเคยนะ เมนูเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลายคนแนะนำสูตรมาแล้วแคปไปเรียบร้อยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนจากแคปเป็นจดละ ต้องไปหาซื้อสมุดมาสักเล่ม <laughs> จดสูตรไว้เลยครับสมัยก่อนผมก็เล่นเกมผมก็จดสูตรแบบนี้นะพวกล็อกแมนเอ้ยนะ คอนทราโอ้โหคอนทรานี่สมัยไหนวะเนี่ย <laughs> เกมสมัยก่อนนะมันจะมีสูตรครับ เกมบอย ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้พลังโจมตีนะครับอาวุธ ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าทุกคน ก็เรามาฟาร์มที่ดงต้นสนนะครับ เช่นเคยก็คือ เก็บของเท่าที่เราจะสามารถเก็บได้นะ ยกตัวอย่างเช่นพวก ไม้หินนะครับ ผลไม้วัตถุดิบที่ใช้ในการคราฟ ต่างๆนานานะ ก็ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้านบ้างนะครับ เหมือนผมจะมี quest คนขี้เรือนป่ะนั่นไงจริงด้วยครับ ได้ของอะไรอ่ะขอดูหน่อยสิ เดี๋ยวนะ ภารกิจสำเร็จจะได้ของฟรีหนึ่งอย่างนะครับ <laughs> ได้ไม้ เฮ้ยไม้12อันเลยนะ ไม่น้อยนะครับ อาวุธได้ด้วยนะครับ แต่ส่วนอีก quest หนึ่งเนี่ย quest ล่างมักจะยากเสมอ ทีนี้เราต้องมาลุ้นนิดนึงครับว่าไอ้บ่อน้ำเก่าเนี่ยมันจะ drop ของไอ้มันจะ drop ของครบไหมนะ กลัวแบบว่าผมเคยมาหลายรอบนะแล้วแบบ มาเก็บของ ใน map ทั้งหมดอะแต่ว่าของไม่ครบครับก็เลยไม่ได้ของที่เอาไว้ที่อยู่ใต้ดินของท่าน้ำของบ่อน้ำเนี่ยนะ ขาดเชือกหนึ่งเส้นแล้วก็หินนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกไปตามหากันก่อน ตอนนี้เราหาของครบแล้วนะ ใส่ไปเลยตุ้มนี่ หินอีกหน่อยครับ แล้วของที่ได้ก็จะประมาณนี้ ทำไมยิ่ง เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งหาของมาเติมได้ไวมันยิ่งได้ของ ก็ดีแหละก็ดีก็ดีนะครับ อย่าบอกว่ามันไม่ดีมันดีทั้งนั้นแหละ <laughs> นะ ของทุกอย่างที่เราเก็บได้มันดีทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่าเราเอาของกลับบ้านไปน้อยไง เนี่ยถ้ามัน เห็นปะหายไป2แถวครับ ถ้าเราเก็บของได้25ชิ้นบอกเลยว่าของทุกอย่างนี่ผมจะเก็บไปให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นขยะผมก็เอากลับ แม้ว่ามันจะเป็นขยะผมก็เอากลับบ้านนะ โอเค ถึงบ้านแล้ว ก็ขออนุญาตเอาของเก็บอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่เห็นกันว่าบ้านผมรกขนาดไหนนะ สงสัยต้องรีโนเวทบ้านกันอีกแล้วครับ ต้องทำลายพื้นทำลายกำแพงอีกแล้วเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้เอารั้วหนามไปตั้งได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันไงว่ามันจะมี quest บังคับให้ทำรั้วหนามตั้ง 20 อันเนาะ แต่ทำมันก็ดี มันจะได้กันซอมบี้กันอะไรได้นะครับ เผื่อมีซอมบี้มาเราจะได้วิ่งวนแล้วก็ให้มันโดนหนามตายไปนะ จัดของเสร็จเรียบร้อยครับไปหาเซบาสเตียนกันอีกรอบนึง เอาศิลาสีส้มไปให้เซบาสเตียนนะครับนี่ไง เซบาสเตียนสวัสดีเป็นยังไงบ้าง เราอยากได้อันเนี้ยแต่อีกนานเลยอะ เดี๋ยวคืนนี้เราว่าจะเล่นนะเซบาสเตียนอย่าเพิ่งหนีเราไปนะ เซบาสเตียนบอกเองพูดดีๆก็ได้ เก็บไว้ทันพอ พอดีว่ามี บ้านร้างครับ map หมู่บ้านร้างมาเดี๋ยวเราจะไปที่ map หมู่บ้านร้างกันนะ ก็ของที่เตรียมไว้จะประมาณนี้ดูซิว่าเราจะได้อะไรกลับมาจาก map หมู่บ้านร้างบ้าง คือจริงๆแล้วเวลาเรา craft ของไปสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมใช้พลังงานไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะมี map เกิดขึ้นครับ ไปสัก2 map นะแบบไปดงต้นสนดงต้นสนบ้างแล้วก็ไปที่ ตีเหล็กเขาบ้างนะ พอพลังงานใกล้หมดมันก็จะมี map พิเศษแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เอาแล้ว แล้วบอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะ มอนพวกเนี้ย โดยเฉพาะไอ้กระดูกที่มันโผล่มาจากดินเนี่ยบางทีพกดาบพกอะไรมาก็ไม่รู้โหดเหลือเกินนะฟันทีแป๊บเดียวเราเลือดเกือบหมดหลอดแล้ว แล้วบางจังหวะแบบเนี้ยเรากำลังไปฟันมันครับอยู่ๆก็โผล่มาจากหลุมเฉยเลย มันทำให้เราพลาดจังหวะเห็นไหมเนี่ยโผล่มาจากหลุมครับ นี่เนี่ยเรียบร้อย ของเต็มแล้วอะกลับบ้านเลยดีกว่าเนาะ <laughs> กลับบ้านเลยได้ไหมไม่ได้นะต้องเอาของก่อนเราไม่รู้ไงว่าไอ้บ่อน้ำตรงนั้นน่ะมันมีของอะไรบ้างนะครับ ก็มาเดี๋ยว ผมค่อยๆลุยกันไปแล้วกันนะครับ แล้วมาดูกันซิว่าในบ่อน้ำนั้น ในบ่อน้ำเก่าอันนี้นะในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีอะไร drop ให้เรานะครับ ไม่เข้าใจว่าฝนจะมาตกอะไรตอนนี้นะ มันจะทำให้เราเดินช้าลงอุ๊ยอาวุธอะไรอะ ไออาวุธนี่ผมเก็บไว้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยเอามาใช้ครับ ไม่แน่ใจว่าตีแรงไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้ที่ดันเจียนนะ เนี่ยตัวเนี้ย ขาดอะไรวะ เอาของที่ เนี่ยมันโผล่มาแบบ แล้วดูดิ เลือดเหลือครึ่งหลอด มันชอบโผล่มาในจังหวะที่เราเผลอ บางทีเปิดกล่องแล้วมันก็โผล่มาครับ ไอ้กะโหลกพวกเนี้ยนะ ไป แต่ว่าดีอย่างนะว่าที่นี่นะครับ มันมีโอกาส drop เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่มีโอกาส drop ดิ มัน drop ทุกชิ้นน่ะ ที่เราสามารถเอาไป ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซ่อมแซมบ่อน้ำได้ มาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้ว นี่มันชอบโผล่มาจังหวะที่แบบ แล้วของบางอย่างก็หายากๆนะ นี่เรียบร้อยวิ เอาปลา เอาเนื้อปลาก่อน แล้วฝนตกก็ทำให้เดินช้าช้า มีผลต่อเราด้วยนะ ไม่ได้มีผลต่อซอมบี้พวกนี้นะครับ อ้าว ดูซิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย เอาไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ขวดน้ำแปลกๆเนี่ย เอาไปแลกแผ่น เขาเรียกอะไรนะ แผ่นที่ได้ครับ อย่างอื่นช่างมันทิ้งไว้ที่นี่ก็ได้นะ เฮ้ย แต่แผนที่ ชิ้นส่วนแผนที่สีฟ้าก็น่าสนใจ เอาไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านทุกคน สวัสดีป่าสามกะโหลก ผมมั่นใจว่ามันต้องมีอัศวินแน่ๆเลยอะ ดังนั้นเราจะหลบหลีกครับ คือเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคเดียวกับ game Last Day นะ คือยังไงเห็นอัศวินละ เราจะตรงดิ่งไปที่กล่อง นะครับ เอาของที่กล่องอย่างเดียวพอ ตีซอมบี้ตีมอนให้น้อยที่สุด นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล54แล้วนะทุกคน อีกนิดเดียวเราจะได้ครับกระเป๋าเลเวล2แล้วครับ เฮ้ย นี่นี่นี่ช่วยก่อน เอาซิมา รอบนี้น่าจะช่วยเหลือได้นะทุกคน เพราะว่าอะไร อาวุธเราพร้อม เทพเจ้าแห่งโรคระบาดรอผมแป๊บนึง ผมกำลังช่วยท่านอยู่ แต่ฟันเข้าทีละนิดเดียวเหมือนกันนะ ไม่ได้เข้าเยอะนะ เห็นปะ เข้าทีละ30มา ใช้ X ใส่แล้วก็ยังช่วยไม่ได้ครับ แต่เลือดทำไมมันเยอะจังเลยอะ แล้วทำไมเลือดเทพเจ้าเรามันเลือด มา ไดวูฟมายุ่งอะไรเนี่ย คนเขากำลังไฟกันอยู่เนี่ยฮะ ไม่มีกาละเทศะเลย อ๋อ ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมได้ วันนี้ ถ้ารู้อย่างนี้นะ ถ้าเจอท่านนะ ผมจะเอาอาวุธดีๆมาเลยเนี่ย ขอจัดการก่อน ใกล้ตายแล้วไอ้ตัวนี้ครับ ฮาราส ฮาราส ผู้ฝึกหัดแห่งฮาราสครับ ใกล้ตายแล้ว ทนอีกนิดนึงนะ เราต้องมีโอกาสช่วยท่านให้ได้ครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง อีกคนหนึ่งครับ เทพเจ้าไร้นาม แต่เลือดมันยังเยอะอยู่เลยอะ เทพเราจะไปก่อนหรือเปล่า และเลือดเราเหลือน้อยนะ หมายถึงว่าไอเนี้ย ไอที่เติมเลือดอะ เรามีน้อยด้วยแล้วอาวุธก็ใกล้จะพังแล้วครับ สงสัยช่วยเทพเสร็จก็คือกลับบ้านเลยนะ เก็บของไม่ไหวแล้ว ไม่มีอาวุธสู้นะ ไม่คิดว่าจะเจออีเวนต์นี้ไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าเราลองมาใหม่ก็ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยว โห แล้วเอา อาวุธที่นี่มาเลยอะ ผมเกลียด game แบบนี้แหละ คือบางจังหวะแบบเราจะได้อยู่แล้วอะ มาให้หมดจ้า มาให้หมด ไปแล้ว
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้